乾淨啦，政府都唔會幫你 recycle 嘅。佢哋啲嘢啦倒咗政府嗰個地方啦，佢哋會抌落去。如果係污糟嘅。
污糟嘅，人哋洗乾淨。
ถึงแล้วจ้า มาเดินห้างจ้า เดินห้าง เงียบเลยค่ะ ฮ่องกงเงียบมากเลยช่วงนี้วันหยุดจ้า วันหยุดยาวอีสเตอร์ เงียบเงียบเหงาเหงา ร้านค้าก็เงียบเงียบเหงาเหงา บ้านนอกมาเดินห้างก็บ่มีคนดอกจ้ะพี่น้อง เงียบเหงาเศร้าสร้อย เพราะว่าคนไปเที่ยวหมด คนฮ่องกงหนีไปเที่ยวหมด เขาไปเที่ยวต่างประเทศกันหมด ก็ไม่เหลือคนเท่าไหร่ค่ะ ห้างก็จะเป็นเงียบๆ อีกชั้นหนึ่งก่อนจ้าพี่น้อง พาเลาะอีกแล้วมื้อนี้ เลาะอีก พี่น้องก็อย่าตาลายเด้อ พาเลาะจั่งซี้ล่ะ ไปเที่ยวชมนำกันจ้า เนาะ โอ้ ไปเบิ่งการ์ตูน พาพี่น้องเบิ่งการ์ตูนก่อน พาพี่น้อง โอ้ บัดใดแท้เงียบ เพราะว่าห้างเขาเปิดแล้ว แต่ร้านค้ายังไม่เปิด ร้านต่างๆ ยังบ่เปิดจ้ะ มันเปิด 10 โมงจ้ะ ตอนนี้ยังบ่ถึง 10 โมงเลย จะลงไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็จะไปนั่งรถไฟใต้ดินจ้ะ ไปเลาะกันให้ทั่วถึงเด้อ เด้อ มื้อนี้เด้อ พี่น้องก็รอดู รอชมไปนำกันเด้อ ลงไปอีกชั้นหนึ่งจ้า นี่แหละค่ะ ที่ลงไปนี่แหละค่ะ